สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับทฤษฎีเข็มฉีดยาหรือ Hypodermic Needle Theory กันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะคือประวัติและพัฒนาการค่ะ ทฤษฎีเข็มฉีดยานะคะ เป็นหนึ่งในวิธีคิดแรกสุดเกี่ยวกับวิธีที่สื่อมวลชนเนี่ยมีอิทธิพลต่อผู้ชมมากเลยค่ะ ได้รับการพัฒนาขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นักวิจัยเนี่ยสังเกตผลของการโฆษณาชวนเชื่อในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และเหตุการณ์ต่างๆ เช่น การแพร่ภาพ War of the Worlds ของ Orson Welles นะคะ ทฤษฎีเข็มฉีดยาเนี่ยเป็นทฤษฎีการสื่อสารที่เสนอว่าผู้รับสารจะได้รับข้อความทางสื่อในทันที และได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่จากผู้ชมค่ะ ทฤษฎีเข็มฉีดยานะคะ พัฒนาขึ้นเป็นแบบจำลองจากการสังเกตการใช้สื่อมวลชน โดยพวกนาซี และผลกระทบของฮอลลีวูดในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ มีรากฐานมาจากลัทธิพฤติกรรมนิยม และมีต้นกำเนิดมาจากเทคนิคการโฆษณาชวนเชื่อในสงครามโลกระหว่างนั้นนะคะ ทฤษฎีเข็มฉีดยานะคะ เป็นทฤษฎีการสื่อสารมวลชนที่เกิดขึ้นในระยะแรกที่เชื่อในพลังอำนาจอันมหาศาลของสื่อ ที่มีต่อผู้รับโดยตรง โดยมีต้นกำเนิดมาจากประสิทธิภาพของสื่อวิทยุกระจายเสียงในช่วงนั้น และภาพยนตร์ที่ผู้นำประเทศได้นำมาใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อด้วยค่ะ เขาทำเพื่อปลุกเร้าให้ประชาชนเปลี่ยนแปลงความคิดเห็น เปลี่ยนแปลงทัศนคติ เปลี่ยนแปลงความเชื่อ และการกระทำในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองค่ะ ทฤษฎีเข็มฉีดยานะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเขาจะเรียกว่าทฤษฎีสื่อสารจังหวะเดียว ทฤษฎีนี้เนี่ยเชื่อว่าองค์กรหรือผู้ส่งข่าวสารเป็นผู้มีอำนาจมาก และมีบทบาทที่สำคัญที่สุดเลย สามารถกำหนดข่าวสารและส่งข้อส่งข่าวสารไปยังผู้รับโดยตรง และคาดคะเนผลที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ เขาเนี่ยเอ่อทฤษฎีนี้เนี่ยเหมือนคล้ายกับหมอที่ฉีดยาให้ผู้ป่วย เหมือนเราไปโรงพยาบาลแล้วหมอเนี่ยเขาฉีดยามาให้เราเหมือนโดยตรงแล้วเราเราได้รับยานั้นโดยตรงก็เหมือนกับเอ่อทางผู้มีอำนาจเนี่ยเขาส่งข่าวสารมาให้เราโดยผ่านสื่อมวลชนโดยตรงมาให้เราเนี่ยเหมือนการฉีดยามาให้เรานะคะ มันส่งผลกระทบต่อผู้รับสารโดยตรงอย่างกว้างขวางและทันทีเนี่ย ส่วนฝ่ายผู้รับข่าวสารนะคะ เป็นคนจำนวนมากเลยเหมือนประชาชนทั่วไป ที่ต่างคนต่างอยู่และมีปฏิกิริยาพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปตามผู้ส่งข่าวสารที่เขาต้องการ ไม่มีบทบาทหรืออำนาจควบคุมผู้ส่งข่าวสารได้ค่ะ ทฤษฎีนี้เนี่ยเขามีความเชื่อนะคะว่าผู้มีอำนาจผู้มีอำนาจเนี่ยจะเข้าใจสถานการณ์และสามารถใช้สื่อมวลชนน่ะทำให้เกิดผลตามที่เขาต้องการได้นะคะ ทฤษฎีเข็มฉีดยานะคะ ถือว่าเป็นข่าวสารจากสื่อมวลชน จะถึงเอ่อจะส่งถึงและมีผลต่อประชาชนโดยตรงและทันทันทีทันใด โดยไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคมากีดมากีดขวางได้นะคะ ปราศจากการต่อต้านจากผู้รับสารเลย ความเชื่อเรื่องอิทธิพลของสื่อมวลชนนะคะ มี สาม สาเหตุ มี สาม ประการนะคะ หนึ่ง คือกำหนดและกำหนดความก้าวหน้าของวิทยุโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ คือ Transistor Radio ซึ่งมีอิทธิพลแทรกซึมเข้ามานะคะ แพร่ข่าวได้อย่าง แพร่ข่าวสารได้อย่างรวดเร็วมากๆเลย ให้ความรู้สึกเหมือนจริง เหมือนได้ร่วมเหมือนอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆจริงๆค่ะ สอง ก็คือการขยายตัวของงานโฆษณาทางการค้า ซึ่งเขามีอิทธิพลต่อผู้บริโภคเป็นอย่างมากนะคะ สาม อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยคือการโฆษณาชวนเชื่อนะคะ ในด้านการโฆษณาชวนเชื่อเนี้ยเนี่ยเห็นได้จากเหตุการณ์ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพวกฝ่ายเยอรมันเนี่ยเขามีการยึดเอกสิทธิ์ ใช้สื่อมวลชนในการเอ่อชวนเชื่ออย่างหนักให้ทุกคนเนี่ยหลงเชื่อในแนวคิดนี้นะคะ ทฤษฎีเข็มฉีดยากับปรากฏการณ์ต่างๆในสังคม ผู้มีอำนาจนะคะมักจะมักจะใช้ทฤษฎีเข็มฉีดยาเนี่ยมาควบคุมสื่อ และใช้ทฤษฎีนี้เนี่ยเข้ามาตอบสนอง เหมือนอุดช่องโหว่ให้กับสื่อดั้งเดิมของอันแรกเลยนะคะ ที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของสังคมได้ ในด้านการแสดงความคิดเห็น เขาจะใช้สื่อโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยชักจูงให้ผู้คนเนี่ยหลงเชื่อและคล้อยตามแนวคิดของผู้มีอำนาจใหญ่ๆ แต่ปัจจัยหลักของทฤษฎีนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากสังคมเผด็จการค่ะ เกิดการครอบงำของสื่อโดยอำนาจทางการเมือง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขาได้ใช้ทฤษฎีนี้เนี่ยมาอย่างมากนะครับ อย่างแพร่หลายเลย ตัวอย่างเช่น สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยรัฐบาลเผด็จการเยอรมนีเนี่ยเขาได้ยึดครองสื่อมวลชนไว้เพื่อมาเป็นกระบอกเสียงของรัฐ เหมือนเป็นเหมือนเหมือนเขายึดมาเลยให้เป็นเป็นฝ่ายของเขาเลยนะคะ เขาจะใช้โฆษณาชวนเชื่อเนี่ยชักจูงให้ชาวเยอรมนีเนี่ยเกิดความเชื่อและความศรัทธาและคล้อยตามแนวคิดลัทธินาซี ลัทธินาซีเนี่ยมันเป็นเอ่อมีอิทธิพลมากในสมัยนั้นนะคะทำให้เกิดเป็นความชาตินิยมและคิดว่าเชื้อชาติของตนเนี่ยเหนือกว่าเชื้อชาติอื่นๆค่ะ ต้องตกอยู่ในความรู้สึกที่เห็นด้วย และให้ความร่วมมือในการทำสงครามในที่สุดนะคะ ผู้คนเนี่ยเขาตกอยู่แบบตกอยู่ภายใต้ความกลัวจากการทำสงครามของผู้มีอำนาจต่างๆ สื่อดั้งเดิมในสมัยนั้นเนี่ยเขาใช้วิทยุในการเป็นเครื่องมือในการทำโฆษณาชวนเชื่อค่ะ เพื่อให้ผู้เพื่อให้มวลชนเนี่ยแบบเหมือนเขาดึงมวลชนให้มาเป็นเข้าร่วมสงครามนะคะ จากเหตุการณ์ที่เรายกตัวอย่างมานะคะทำให้ได้รู้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยประชาชนเขาไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะต่อต้านอะไรได้เลย เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมันใช้อำนาจควบคุมองค์กรต่างๆเนี่ยมาอยู่เป็นเหมือนเป็นฝ่ายตัวเองนะคะ และเพื่อมาเป็นกระบอกเสียงให้ให้พวกเขาโดยโดยตรงเลยพวกที่มีอำนาจนะคะ เอามาใช้เป็นกระบอกเสียงเพื่อล้างสมองของประชาชน และชักชวนให้ประชาชนเข้ามาทำสงคราม และการนำเอาสื่อมวลชนเนี่ยมาเป็นอาวุธให้มีอำนาจมากๆ เหมือนเป็นการดลบันดาลใจให้สื่อมวลชนเนี่ยทำเหมือนเป็นทำเหมือนประชาชนเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ และประชาชนก็ไม่สามารถที่จะหลีกหนีจากอิทธิพลของสื่อนี้ได้เลยนะคะ แต่แล้วมันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นของโลก มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายจากโลกของเรานะคะ มีการเมืองแบบเสรีประชาธิปไตยเข้ามา มีเศรษฐกิจที่เข้าสู่ระบบทุนนิยมเข้ามา และด้วยสื่อเนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น ทำให้เนื้อหาข่าวสารจากสื่อมวลชนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากๆค่ะ ประชาชนเขาเอ่อมีสิทธิ์ที่จะเปรียบเทียบหรือตรวจสอบเนื้อหาข่าวสารที่เขาได้รับมาเอ่อเช็คข่าวไหนจริงข่าวไหนไม่จริงข่าวไหนเท็จข่าวไหนเชื่อได้ข่าวไหนเชื่อไม่ได้เอ่อมันไอ้พวกปัญหาเหล่านี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลให้อิทธิพลของสื่อตามทฤษฎีเข็มฉีดยาเนี่ยมันค่อยๆคลายหายไปนะคะ แต่มันก็ยังมีในสังคมปัจจุบันมาก แต่ก็ไม่ได้มีมากเหมือนเท่าเมื่อก่อนนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นแหล่งอ้างอิงที่เราได้สืบค้นข้อมูลมาของทฤษฎีเข็มฉีดยานะคะ ก็จบเป็นจบกับจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าเราจะนำเสนอเข้าใจถึงเนื้อหาตามทฤษฎีที่เราค้นหามานะคะ ขอบคุณค่ะ